ถ้าจะว่าไปแล้วก็พูดถึงคนทั่วๆไปนะ
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจเรื่องสติปัฏฐานเนี่ย เกิดมาแล้วเสียชาติเกิด พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ธรรมะก็ยังมีอยู่คนที่เข้าใจ เจริญสติปัฏฐานก็มีวิปัสสนาก็มีแต่ไม่มีไม่เราไม่สนใจ อย่างนี้เรียกว่าเกิดมาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไร พุทธศาสนา ธรรมะของพระเจ้าก็มีแต่ไม่สนใจ ไม่เอามาใช้นะฮะ เขาบอกว่าทางมีอยู่ แต่คนเดินไม่มี ทางคือสติปัฏฐานน่ะ ทางสายเอกอะเอกายโนอายังภิกขเวมะโค สัตตานังวิสุทธิยา โสกะปริเทวานังทุกขโทมนัสสานังอัตถังขมายะ ที่พระเจ้าแสดงไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะ ทางนี้เป็นทางสายเดียวทางสายเอกนี่แหละคือสติปัฏฐานสี่นี่แหละ นะทางที่จะละพวก โสกะปริเทวทุกโทมนัสปายาสะเนี่ยทุกต่างๆได้นะ ตั้งแต่อภิชฌาและโทมนัสเนี่ย รู้จักใช่ไหมอภิชฌาโลภะ
ใช่
โทมนัสกับโทสะเนี่ยละได้เนี่ยต้องเจริญสติปัฏฐานตรงนี้ ทีนี้ทำยังไงถึงจะมาเจริญสติปัฏฐานได้เนี่ย ต้องมาเรียนรู้กันดัดแรกคือต้องการฟังก่อน สุตตะมยปัญญาเนี่ยมาก่อนนะ เรียกว่าปะละโตโกสะเนี่ยได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรก่อนแล้วก็เห็น โทษเห็นภัยเห็นประโยชน์ในการที่จะมาเรียนรู้มาเรียนรู้จักกิเลสตัวเองนะ ปฏิบัติเนี่ยเพื่อจะมารู้จักกิเลสตัวเอง ส่วนจะละได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ให้มารู้จักกิเลสตัวเองไว้ก่อน อุปมาเหมือนเราจะจับโจรอ่ะ เราต้องรู้จักลักษณะหน้าตาของโจรก่อนมันกินที่ไหนมันเที่ยวที่ไหน มันปล้นที่ไหนเนี่ยแล้วถึงจะจับโจรได้ โจรคือมิจฉาทิฏฐินะความเห็นผิดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเรานี่แหละ ใช่ไหม แต่พอมาเจริญสติปัฏฐานมันจะรู้จักนะฮะ รู้จักว่าเป็นเราเป็นยังไงไม่ใช่เราเป็นยังไง นะคือให้มารู้จักความรู้สึกตัวแหละมารู้รูปรู้นาม ใช่ไหม ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่โอกาส
ค่ะ
อยู่บ้านก็
แค่
อ่าก็
แค่แค่ไปวิเวกที่วัดป่าแค่สองสามวันโยมก็ยังยังรู้สึกว่ามันมันไม่มีภาระรองไงเจ้าค่ะพระอาจารย์
เออมันต้องอันดับแรกมันต้อง วางภาระ
ใช่เจ้าค่ะ
ทั้งหมดก่อน
มันไม่
ทางบ้านนะ
มันมันจะทำให้เราไม่ไม่พะวง
เออ
ไม่มีภาระไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะทำอะไรอะไรยังไงอยู่ไปเฉยๆมันก็จะได้ความรู้สึกหนึ่งตรงที่ว่า
เออ
มันมันทำงานกวาดใบไม้เนี่ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
เออนั่นแหละทำเหมือนคนอยู่วัดอ่ะ
กวาด ใช่ค่ะกวาดไปเรื่อยแต่เราไม่รู้สึกว่า
เออ
เมื่อไหร่จะเสร็จร้อนก็ร้อนอะไรเงี้ยความรู้สึกมันไม่เกิด
เออ
เราแค่แค่เห็นว่าเราต้องทำตรงเนี้ยก็ต้องจนกว่าจะเสร็จอะไปเรื่อยเลย
เออ เออพูดถึงฝาดใบไม้เมื่อเช้าก็จะมีโยมคนหนึ่งมาฝาดใบไม้
ใช่ค่ะ
เขาต้องจ้างมา
อ๋อ
มาฝาดใบไม้ แต่ถ้าโยม มาอยู่นี่นะเป็นคนวัดไม่ต้องจ้างแล้วโยมทำได้เลย
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวมีงานอะไรที่จะให้ช่วยทำเดี๋ยวมี
มันได้ มันได้สติด้วยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์คือมันเหมือนว่าเราอยู่กับงานที่ทำแค่อย่างเดียวอ่ะ
เออ เออแล้วก็
มัน
มีงานรดน้ำต้นไม้
เอองานเยอะ
เนี่ย เห็นเห็นต้นไม้มันมีดอกมีใบเนี่ยนี่ได้จากการรดน้ำนะ นะ เพราะที่เนี่ยมันฝนพอจะตก พฤษภาแหละ อันนี้ก็คือรดน้ำไว้ก่อนมันก็จะออกออกดอกออกใบ
อ๋อ ครับ
นะ ถ้ารอให้ถึงพฤษภามันเหลือแต่ต้น เหลือแต่กิ่งใบก็ร่วงหมดนะฮะแล้วที่นี่จะร้อนเมษาร้อนมาก ทีสิบกว่าองศา
อืมกลาง
แต่ว่า เราก็เอาน้ำมาลดแล้วก็ต้นไม้มันก็จะออกดอกออกใบมันก็จะร่ม ไม่ร้อนมากเกินไป แล้วก็เมื่อวานกับวันนี้รู้สึกว่ามันมีลมเย็นๆมารู้สึกคล้ายๆลมผ่านฝน ฝนอาจจะตกทางนี้แล้วก็มา เมื่อเช้าก็ยังรู้สึกเย็นๆหนาว เนี่ย
เจ้าค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมา มาอยู่เหมือนอยู่วัดอ่ะเป็นคนวัดอ่ะ
อะไรวะ
เป็นไวยาวัจกรวัด หรือเป็นกัปปิยกาลก รู้จักกัปปิยกาลกไหมทำให้สมควรอ่ะ
ครับ
เช่นหญ้า พระไปตัดมันก็ไม่ได้ไหมขุดดินก็ไม่ได้
ครับ
โยมไปทำกัปปิยะที่ทำให้สมควรตัดหญ้า ทีนี้เครื่องก็มีนะ หาน้ำมันมาก็แล้วกัน ได้เลย นะฮะ
ก็อยาก
มาเป็นคนวัดแบบเนี้ยนะฮะ
อยากจะมาอยู่แหละครับมัน
หรือว่าทาง
ถ้าพูด
ที่จะปลีกวิเวกอ่ะ มันมีหญ้าแล้วก็ใบไม้นี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวบอยก็ บริหารจัดการได้เลย เครื่องมีเครื่องตัดหญ้ามี นะฮะ แล้วก็ โยมกุหลาบก็ช่วยนะทำได้เคยทำสวนอยู่แล้วนี่คนสวนนะ คนสวนคนวัดมาอยู่ได้เลยนะฮะ มาอยู่แบบนั้นน่ะนะฮะ แต่มาคุยกับโยมนงนุชนะ เขามาปฏิบัติเนี่ยนะบอกให้อยู่แบบแบบคนวัดน่ะ อะไรอ่ะเดินไม่ใช่เดินเฉพาะอยู่ในห้องนะ เดินข้างล่างก็ได้ ใบไม้ฝาดได้ถูได้ ทำความสะอาดได้ ทำเหมือนอยู่เป็นคนวัดนะคุยกันอยู่ตั้งนานเขาถึงเข้าใจอ๋อคนวัดคืออย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าไปอยู่ตามสำนักต่างๆเนี่ยเขาไม่ให้ลง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ให้ไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นไม่ให้คุยกันไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไม่ให้นู่นนี่นั่นอะไรทั้งนั้นห้ามหมด เหมือนนกอยู่ในกรงอ่ะ
มันอึดอัดไหม
มันก็เครียดอ่ะสิ
ก็เคยเจอมาเนอะ
นะ
ใช่
แต่ที่เนี้ยให้เป็นอิสระเรียนรู้ได้เลยนะ
เพราะเวลาโยมไปตามตามพระอาจารย์ไปแล้วก็อิสระตลอด <laughs> ก็อยู่แบบเหมือน
อ่า
มัน
คนวัดอยู่ถิ่นกะเขาก็อยู่แบบนั้นเจ้าค่ะ
เอออยู่แบบคนวัดนั่นแหละ
มันมันได้ความรู้สึกตรงว่าเมื่อใจมันอิสระแล้วอ่ะ
เออ เออต้องให้ใจอิสระแล้วก็กาย
มันใช่เจ้าค่ะแล้วมันก็จะเรียนรู้ทุกอย่างที่เข้ามาใช่
ก็เป็นอิสระ เออสามารถที่จะเป็นอิสระแล้วก็เรียนรู้ได้เลย เห็นไหมฮะ
มันมันก็จะได้แค่ตอนวิเวกเจ้าค่ะเวลาอยู่บ้าน มันก็เยอะมากสิ่งเหมือนที่
เออ อ่าเนี่ย
เล่าให้พระอาจารย์
แล้วก็มันไม่ใช่ว่าจะมันทำทั้งวันทั้งคืนเลยหรอก
พอสมควรเจ้าค่ะ
เออเดี๋ยวเช้าพักเย็นพักอะไรอย่างนี้แหละ
อ่าเจ้าค่ะ
ร้อนๆก็ไม่ต้องทำนะ ส่วนที่จะเอาน้ำมาลดต้นไม้นี่ก็ลดไปหลายวันแล้วล่ะนะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะลดสักวันหรือสองวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางนู้นไปดูแล้วก็ต้นไม้มันก็ออกใบใหม่แล้ว พอมันได้น้ำจากเขาดูดออกมาจากบ่อ สองบ่อเขาก็ดูดมา เพิ่งเพิ่งเพิ่งแห้งไปเนี่ย นะ มันก็เลยต้นไม้มันก็เลยได้รับน้ำตรงนี้ด้วยแล้วก็น้ำที่สูบมาจากใช้เครื่องไดโวสูบมาด้วย นะ เห็นสายไหมสายยังอยู่แต่เครื่องไดโวมันอยู่นู้นนะ อยู่ห้องเบอร์สี่นั่นแหละ เห็นไหม เดี๋ยวมาเป็นคนวัด
อยากมาครับ
อยากว่า
อยู่กับอาจารย์เนี่ยอิสระที่สุดแล้วตั้งแต่
อ่า เออ
เคยไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้มา
แล้ว น้อง ชื่ออะไร
ชื่อฟางค่ะ
ฟางก็มาอยู่ได้นะเนี่ยมาช่วย ลองลองมาอยู่เป็นคนวัดบ้าง ใช่ไหมฮะ อ่า
อยู่อยู่ได้นะฮะถ้ามาเนาะมาอยู่ได้
ก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็พักอยู่นี่แหละอยู่แบบคนวัดอ่ะ
ครับ
นะ แล้วก็ถ้าตรงปิ่นโตอาจจะไปช่วยหิ้วปิ่นโตเก็บล้างปิ่นโตอะไรอย่างนั้นนะ
มีมีแม่ครัวเหรอเจ้าค่ะพระอาจารย์
เขาจะมีแม่ครัวอยู่คนหนึ่งแล้วก็หลานเขา หลานเขาก็ไปเรียน เรียนตรงปิ่นโตเช้าๆเสร็จแล้วก็รีบไป นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้มี หลังคาเขากำลังจะเปลี่ยนหลังคาอุโบสถ มันมัน จากกระเบื้องจะเป็น อะไรอะเมทัลชีตนะ
ครับ
เมื่อวานก็มารื้อช่างมารื้อฝ้าเพดานวันนี้น่าจะมารื้อหลังคา แล้วก็จะทำเป็นช่วงๆแต่ละวันเดี๋ยวนี้ไม่รู้มาหรือยัง อย่างนี้ฮะ
ที่ที่นี่มีคอร์สปฏิบัติไหมฮะเธอเห็นอาจารย์
ไม่มีตอนนี้ไม่มีอ่ะ
หาบุญมีเอาลง
ไม่มี
อ๋อ
มันไม่มีใครจะมาปฏิบัติอ่ะ
ครับ
นะ
พระพระอยู่กี่รูปพระอาจารย์
พระสามรูป
สามรูป
นะมีแค่นี้แหละ พระก็ไม่มาเหมือนกัน
เห็นรูปหนึ่งที่อาจารย์ส่งทางไลน์ให้ดูอะในยูทูบเนี่ยเลยอะ
อ๋อท่านเอ
อันนั้นก็นะที่ท่านทำสมาธิมาใช่ไหมครับ
อ่าทำสมาธิมาประมาณสิบปี
อืม อืมแต่ว่าพอมาเรียนรู้แบบที่อาจารย์บอกก็
เออต้องบอกให้เลิกก่อน
ไว
ถึงจะคุยกันรู้เรื่องไม่นั้นคุยไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าเออก็เรียกว่าอิทธิพลของสมาธิที่มีกำลังอยู่แล้วนะท่านก็เลยได้
ใช่มันจะไปรวมกันหมดอ่ะ
ได้ได้ไวใช่ไหม
เช่นเมื่อเช้าก็คุยอยู่เมื่อวานก็คุย
ครับ
คุยเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะไปรวมรวมอยู่ที่ใจ
อ๋อสมาธิก็รวมอยู่แล้วเนาะ
เอ่อของเก่ามันมีอยู่แล้วแล้วก็ไปรวมอยู่ที่ใจ
ครับ
แล้วก็รวมที่ใจไม่ใช่รวมมันมีสองกรณีนะหนึ่งรวมรวมแล้วมันมีคำพูดมีคิดนึกปรุงแต่งด้วย
อ่า
มีมโนภาพด้วย
ครับ
นะแล้วบางทีก็ไม่มีมโนภาพไม่มีคำพูด แต่มันจะไปนิ่งๆอยู่ที่ใจแบบสมาธิ
อืมอ๋อ
ก็บอกให้เลิกทำแบบนี้ทั้งหมดอ่ะ พอถ้าทำแล้วมันไปรวมไปทั้งที่เราแนะนำใหม่ไปกับเก่ามันรวมกัน มันยำใหญ่อะมั่ว
อืม
แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
แต่แต่เมื่อวานนี้เริ่มจะคุยกันรู้เรื่องนะ
อืมอ่าผมนึกว่ารู้เรื่องมานานแล้วดูจากในคลิปแน่เลย
ครับ มันเหมือนจะรู้เรื่อง
อ๋อเหมือน
แต่ว่า ไอ้ของเก่ามันยังมีอยู่มันแยกไม่ออก มันมันแบบนั้นนะ
อ๋อ ครับ
มันเหมือนจะรู้แต่ว่ามันไปรู้อยู่ที่ใจอย่างเงี้ยมันไม่ได้ออกมารู้ที่กาย
อ่า อ่า
แล้วก็เมื่อวาน ก็ยังคุยอีกยังไม่ชัดเจนแต่เมื่อเช้าเริ่มจะชัดเจนขึ้น
ครับ
มันมีสองกรณีหนึ่งความรู้สึกตัวที่กาย
ครับ
สองความรู้สึกตัวที่ใจ
อืม
ที่ที่พูดไปเมื่อกี้คือความรู้สึกตัว ที่ใจอ่ะ
ครับ
แล้วก็มารู้กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอน
อืม
กับเวลาที่มีกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ยแล้วก็มารู้ที่กายก่อน แล้วก็มารู้สึกตัว
ครับ
บอยบอกได้ทั้งสองอย่างไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
อ่า
บางทีก็อารมณ์
อารมณ์มัน
ไปที่อารมณ์ก่อนแล้วก็กลับมารู้สึกตัว
เออ อ่าแล้วก็กลับมารู้ตัว
รู้ตัวกำลังดูอารมณ์นั้น
เออแต่ของท่านเอเนี่ยถ้าให้มารู้สึกตัวมันรู้อยู่ที่ใจ
เขาเข้ามาปั๊บเลย
เออแล้วก็มีมโนภาพแล้วก็มีคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ
ไอ้ตัวนั้นมันก็ไม่ใช่ไงไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้สึกตัวที่เรานำเสนอไป เพราะความรู้สึกตัวนี่คือความเพียรสติสัมปชัญญะ สามอย่างเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์
ครับ
เป็นไพ่ แต่ถ้ามีคำพูดมีบัญญัติเออมีมโนภาพอันนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วอะ
ครับ
เกี่ยวกับสมาธิที่เคยทำ
เหมือนที่พระอาจารย์บอกรู้สึกกับนึกใช่ไหมเจ้าค่ะ มันนึกนี่คือมันอยู่ที่ใจใช่ไหมคะ
อ่ามันมันมันนึกอ่ะมันคือมันมีคำพูดอยู่ในใจ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกอ่ะมันก็รู้สึกมาที่กายเช่นรู้สึกเย็นรู้สึกร้อน
รู้สึกที่กาย
รู้สึกทุกข์รู้สึกปวดรู้สึกเมื่อย
รู้สึกเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย เอ่อจึงต้องใช้บอกว่าให้มารู้ที่อารมณ์ รู้ที่กายกายที่กำลังยืนเดินนั่งนอน เนี่ยหรือว่าปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนมารู้ที่กายแบบนี้ก่อน
เป็นบทย่อย ครับ
แล้วก็ถึงไปความรู้สึกตัวมามันถึงจะเกิดมาทีหลัง
แล้วอาการที่รู้ความคิดล่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์ โยมเป็นบ่อย <laughs> คือแบบความความคิดเจ้าค่ะ
รู้อะไรความจริง อ๋อความคิด
ใช่เจ้าค่ะบางทีมันมันเผลอไปคิดแล้วที่แรกไม่รู้เจ้าค่ะพอมันคิดไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกตัวแล้วว่ามันคิดเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอาจารย์
อ่า อ๋อเราเราไปรู้ตามหลังมันอีกทีหนึ่ง
ใช่เจ้าค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเหนื่อยเหนื่อยกับการคิดแบบเนี้ยเจ้าค่ะ
ก็ ก็ว่าสมองมันทำงานอยู่เรื่อยมันก็เหนื่อยอะเตะ
ใช่เจ้าค่ะมันรู้สึกว่ามันเหนื่อย
แล้วก็เรื่องเก่าเล่าใหม่วิถีจิตวน
เจ้าค่ะ
นั่นแหละมันทำให้เครียด
ว่า ใช่ค่ะ
นะ
มันก็โยมก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยเราก็เลยเราก็เคยฝึกมานะเราก็เลยหาไปอยู่กับอารมณ์อื่น
เออแต่ถ้าหากว่า รู้สึกตัวที่ไม่มีคำพูดแบบนั้นน่ะมันจะไม่เหนื่อยเพราะมันไม่มีการคิดนึกปรุงแต่ง นะ และคิดนึกปรุงแต่งเนี่ย วิถีจิตมันวนมันเรื่องเก่าเล่าใหม่นั่นแหละวนไปวนมาก็เรื่องเก่านั่นแหละ หรือบางทีเรื่องเก่ายังไม่จบไอ้เรื่องใหม่ก็มาอีกนะฮะแล้วบางที เรื่องในอดีตก็มาเรื่องอนาคตก็มา บางทีก็เรื่องยังไม่มีก็ปรุงแต่งขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะคิดจนเหนื่อย
สร้างภาพขึ้นมาใหม่อย่างนี้ก็มีอย่างเงี้ยเนี่ยก็ทำให้เครียดอะสิ
คิดเอาเอง ใช่ค่ะ
แต่พอมารู้ตัวเนี่ยมันจะหยุดคิดนึกปรุงแต่งใช่ไหม
จิตเรื่องต่าง
แต่มันมันหยุดแล้วมันก็ต่ออีกนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็มันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะนะ
หยุดเจ้าค่ะแต่ว่าหยุดได้แป๊บนึงแล้วก็ต่ออีก
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่า
พักนึงก็รู้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็มารู้ตัวใหม่อะสิ แต่ถ้าหากว่ามันรู้อย่างเดียวแล้วมันไม่ไปไหนมันไม่มันก็ไม่มีเริ่มใหม่อะสิ
ค่ะ
เมื่อวานก็คุยกับท่านกับเมื่อเช้าอย่างเหมือนกันบอกว่ามันต้องมีเนี่ยที่อาจารย์ปานีบอกว่าความรู้สึกตัวเนี่ยมันรู้แต่แต่พิ้วๆมินมินหลุดง่าย อารมณ์ไหนมาพร้อมที่จะไปเนี่ยลมพัดมาก็ไปละ
ๆครับ
ไปรู้ทางกายใช่ไหมเย็นหรือร้อนแล้ว
ใจ อืม
แล้วเสียงนกร้องอ่ะมันก็ไปแล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
และไอ้ความรู้สึกตัว ก็มาใหม่สิเนี่ย
อืม
มันรู้ว่ามันไปอ่ะก็กลับมารู้ตัวใหม่ แล้วไม่ต้องไปดึงมาเพราะมันกลับมาแล้ว
ใช่
พอรู้ว่ามันกลับมาแล้ว
มัน
เหมือนฟุ้งเหมือนกันนี่ตอนฟุ้งก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนรู้อ่ะมันกลับมาแล้วมันก็ไม่ฟุ้งแล้วก
ก็คือใช่รู้ อันนี้อัน็นี้
กลับมารู้เนื้อรู้ตัวใหม่
ตรงตรงจุดช่วงเนี้ยคือแยกออกแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
เออก็เหมือนกับว่ามันเริ่มใหม่
รู้กับไม่รู้แยกออกแล้ว
เออก็มีอย่างนี้แหละรู้กับไม่รู้
เจ้าค่ะแต่ของทุกอย่างมันสดใหม่เสมอนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ตั้งแต่อารมณ์ถึงความรู้อะรู้อารมณ์อะไรพวกนี้เจ้าค่ะ รู้รู้รู้อารมณ์ปัจจุบันเนี่ยนะมันเหมือนเกิดเกิดใหม่อยู่เรื่อยใหม่ใหม่ใหม่ตลอดเวลา
ก็รู้รู้ จริงๆแล้วตัวที่มันรู้อ่ะมันสามารถรู้ได้ทั้งอดีตอนาคต แล้วก็ปัจจุบันใช่ไหม และตัวสติอ่ะมันสามารถระลึกได้ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันใช่ไหมฮะ แต่เวลาที่มีความรู้สึกตัวมันก็จะมารู้ที่ปัจจุบัน ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็ไปฟุ้งไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต แล้วพอรู้ก็มารู้ปัจจุบันใหม่ ขณะที่รู้ว่าฟุ้งไปอ่ะมันก็กลับมาแล้วมันก็มารู้ตัวปัจจุบันใหม่ได้ ก็ต้องอย่างเงี้ยเริ่มต้นใหม่
ส่วนมากอยู่บ้านโยมจะเป็นอย่างเงี้ยแหละเจ้าค่ะ
เออ
คือไปความคิดบ้างไปไอ้เนี่ยเสียง อ่าไปกลิ่นมั่งไปรสชาติอุ้ยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็รู้ตัวว่าเองว่าตัวเองแบบเผลอไปกับอารมณ์พวกนี้แล้ว
อ่า นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้น เออ ลองอับอุปมาอย่างเงี้ยเหมือนกับ โยมเลี้ยงลูก เวลาที่มันตอนแรกมันจะนอนหงาย แล้วเวลามันจะจะคืบจะคานมันต้องฟั่มก่อน ใช่ไหมฮะพอฟั่มเสร็จแล้วแล้วมันจะคืบคานแล้วมันก็จะตายมันจะเกาะ แล้วก็เดินแล้วก็ล้มลักษณะอย่างนี้แหละ สติที่แรกๆก็เหมือนกันมันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานแบบนี้แหละ